สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford นะครับอยู่ที่ Ford สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น XL Plus นะครับราคาขายที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับมารีวิวชุดแต่งนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับว่าออกรถกับทางบอยแล้วเนี่ย อยากแต่งแบบไหนนะครับบอยก็สามารถที่จะ ตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคันนี้นะครับ บอยแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับเริ่มจากด้านบนเนี่ยบอย ใส่สกู๊ปนะครับทรงฟิตนะตัวนี้นะครับลูกค้า request มาว่าขอแถบด้านข้างเนี่ยเป็นสีแดงแล้วก็ตัวโลโก้มานะครับเป็นสีแดงนะตัวนี้บอยก็ทำให้ครับแล้วก็ตัว ด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับแต่ว่าในส่วนของ ตัวของชิ้นใหญ่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีดำเงาสีเดียวตัวรถนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยตัวกระจังหน้านะครับก็ใส่เป็น กระจังหน้า Raptor นะครับแล้วก็ ทรงเดียว Raptor นะเราก็ใส่ไฟ แอล อี ดี bar นะครับสามแถบนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยฟอร์ดเนี่ยจะเป็น สีดำตัดขอบสีแดงนะครับแล้วก็ ที่พิเศษนะครับตัว เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของบอยเนี่ยลูกค้า request มาว่าชายด้านล่างนะครับขอเป็นสีแดงนะครับตอนนี้บอยก็ทำให้กับลูกค้านะครับตัวนี้อ่าก็เรียกว่าสวยงามเลยนะครับก็เรียกว่า match กับทั้งคันเลยนะครับดำตัดแดงนะแล้วก็ในส่วนของชุด ไฟตัดหมอกนะครับอันนี้บอยติดตั้งเพิ่มให้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับแล้วก็ไฟหรี่ตัว C นะครับสีขาวแบบนี้นะครับอ่า แล้วก็ในส่วนของ ไฟหน้านะครับก็ทำการอัปเกรดนะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟวงแหวนแล้วก็ไฟคีบมาแต่งและวิ่งกลางวันด้วยนะครับเรียกว่า จัดชุดใหญ่ให้กับลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของเข้าไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับ อ่าดูด้านข้างเนี่ยบอยใส่คิ้วล้อนะครับเพื่อให้ match กับตัวของชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของล้อแม็กนะครับที่บอยเปลี่ยนให้กับลูกค้าด้วยนะครับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กของซุดนะครับสีดำตัดขอบสีแดงนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของยาง Monster เอ ที สาม นะครับขนาดก็อยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับก็เรียกว่าเป็นไซส์ยอดนิยมของอ่าตัว Ranger ของเรานะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ตัว ราวหลังคาด้านบนนะครับก็ติดตั้งเพิ่มให้นะครับแล้วก็จะมีส่วนของสติ๊กเกอร์นะครับลูกค้าก็เลือกเป็นสีเทาตัดกับสีแดงนะครับก็เรียกว่า ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของฟิล์มนะครับก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับความเข้มก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกนะครับคันนี้ก็จะเป็น แปดสิบ นะครับข้างหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะใส่กระสาดสี่ชิ้นนะครับถึงเบาะ cab เลยนะครับ ถึงตัว cab เลยนะครับแล้วก็ ตัวมือเปิดนะครับตอนนี้บริษัทเบ้ากำลังเปิดให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของ บันไดข้างนะครับตัวนี้ก็มีมากับโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรามาดูกันต่อนะครับว่า ตัวนี้นะครับเราติดตั้งอะไรเพิ่มให้นะครับก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กของ Outlander นะครับเป็นทรงแขนยาวนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีส่วนของ ฝาถังน้ำมันนะครับกันรอยให้นะครับตัวนี้นะครับฝาถังน้ำมันครับแบบนี้ อ่ามามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับก็ใส่ในส่วนของอ่าครอบไฟท้ายนะครับแล้วก็เบ้ากันรอยมือเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็กันชนนะครับตัวนี้นะครับไปเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander นะจะมีหูลากสีแดงสองฝั่งนะครับนี้เลยนะครับ อ่าก็เรียกว่าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ในรถนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะมีกุญแจรีโมทให้หนึ่งดอกนะครับผมแล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส Airbag ให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็เรียกว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับรุ่นเดิมเนี่ยลองโทรมาสอบถามโปรโมชั่นบอยก่อนได้นะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์บอยนะครับศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ กันเข้ามาได้นะครับมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ Ford ครับยินดีนะครับยินดีเลยนะครับตรงนี้บอยขอตัวนำรถนี้ครับส่งมอบให้กับลูกค้า ชาวสงขลาก่อนนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ